อ่ามีของแถมมาสั่งครับ ใส่ใส่ของแถม
เอาตัวนี้ค่ะ
เป็นเสือเลยครับเจ้าคนไทยปลูกไป
แล้วแต่เดี๋ยวตอนเข้าของเราหนูเรื่องไทยอีกรอบ อันนี้จะเป็น เราเป็น เสือเสือตุ๊กตา
แขนสั้น
แขนยาวค่ะ
อ่าแล้ว
หนูสั่งอ่ะ
ได้หมวกกับรอยยิ้ม
จ้ะแต่โอ้ยแล้วก็จะมีปลอกแขนกับอันกระบอกน้ำให้อีกค่ะอยู่อยู่ฝั่งตรงเป็นแขนยาวค่ะ
ได้ โอ้ครับผม อันว่ามันเฮียบอก
ค่ะ
กระบอกแขน
ใช่ค่ะแล้วหนูเอาไปเอา
ครับครับครับ ท่านผู้ชมครับของแถม
หางมันบ่เอาแล้วอ่ะ
มือนี่เสียดายบ่ได้อันฮะ
หางมันบ่เอา
หางหางไถอ่ะ
หาง
โอ้ตัวนั้นน่ะสองพันน่ะ โอ้ยกลางก่อน ซื้อสดด้วยนั่นน่ะ
แผนแผนเอาไว้ก่อน
เออ
อ๋ออันนี้เป็น
ซื้อสดด้วยนั่นน่ะหางอ่ะ
ของ
เท่าแก่มีบ้าง
ของแถมเพิ่มนะคะ
โอ้ของแถมเพิ่มครับ
นี่เป็นของแถมกับกระบอกน้ำนะคะ เย็บถ่ายรูปให้หน่อยถ่ายรูปกันลูกค้ากับเอง ก็แบบเก็บก็ได้
อัน เครื่องเท่าไหร่ครับ ทำทำอย่าง
ค่ะมีของเพิ่ม จะถ่าย
บลดเลยบ่ครับ
โอ้รถบ่ค่ะ
อันไหนจ้าแม่
แล้วอัน
ทำอย่างนั้นนะ
อ๋ออันนั้นเป็นราคานี่มันบ่มันบ่ได้
จะเสีย
ครับผมหนึ่งสอง อีกรูปนะครับ หนึ่งสอง
ขอบคุณครับ
ไปพ่วงเครื่องกันไปค่ะของแถมก็เลย
อาบาเลยบาเลย
ไอ้คนเดี๋ยวจะลองเครื่องไปพ่วงกัน
ลองเครื่องมาเนี่ยเอา โอ้เขาจะหมุนได้มั้ยเนาะ
หนักจักหน่อยนะครับ
โอ้เพราะว่ามันหนักก็
ไอ้นี่จุดเปิดไฟนะครับ
ไฟหนา มันมีไฟสูงไฟต่ำนะแม่นบ่ ไฟออกครับไฟออก รอบเดินเบาเด้อ เบากว่านี้ได้ปะ ลองดู นี่คือเบาสุดบ่ เบาได้อีกบ่อ่ะลองดู ครับนี่คือ เขาเอิ้นหยังก่อนรอบเดินเบานี่ยังก่อน อ่า สะอื้นนี่ยังก่อน ฮะ ผมก็เริ่มพูดกันเนี่ยผมมือใหม่นะท่านผู้ชมครับ ทายบ่ใครเห็นกล่องกันไหน ตอนนี้คือ ได้ประมาณนี้เนาะ โอเคครับ เอา เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมครับไปไปจากหน้าที่แล้วครับ ไปจากหน้าที่แล้วเนาะเนี่ยเนาะ สี่นาทีหรือกี่นาที
เอาเอาขึ้นรถได้ปะ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวผมเบิ่ง โอ้เพิ่งได้สี่นาที เดี๋ยวผมผมลองมือผมเบิ่งว่ามันจะเป็นนั่นแหละ ผมจะสูมันไหนบ่
ว่ามันจะถอนแขวให้ได้
เคยลองแต่ แปดแรง เคยลองแต่แปดแรงนะ เดี๋ยวก็ต้องเล็งให้เลย ลองมันจะเป็นบ่ แล้วเด้งกลับอีกบ่
จะถอนแขว
มันจะตีข้างขึ้นไหม ฮะ
ยาวๆเลยครับยาวๆเลย
มาเกียร์อ่ะ อ่ะเร็ว
เพราะนั้นเราอยากได้ ขนาดสตาร์ทแต่ว่าตีล่างคิดว่าอยู่เอาเตี๋ย
เอาจังหวะหมุนจังหวะมันได้
มันเป็นยังไงมันใหม่เนาะ
หมุนหมุนไปเรื่อยมันจังหวะมัน
หมุนไปเรื่อยๆมันก็ได้รอบ
ไอ้มันติดเราหมุนไปน้ำหมดล่ะ
มันก็ปัก
เอามาถอดตรงนี้
นะ มันมีสื่อไปเยอะ เราจะเก็บเงินน่ะ ซื้อสดนั่นน่ะ